สวัสดีครับ ผม Soultruster ครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวของเล่น Vital Bracelet Character Ultraman Set Ultraman Tiga ครับผม VitalBracelet นะครับ ก็คือของเล่นรูปทรงนาฬิกาข้อมือสำหรับคนรักสุขภาพเลยครับผม ทุกคนรู้จักดิจิมอนกันใช่ไหมครับ ใช่แล้วครับ จริงๆแล้วนาฬิกาเรือนนี้มันก็คือ Digivice รูปทรงนาฬิกานั่นเอง โดยแรกเดิมทีนั้นมารูปแบบของคอนเซปต์ Be Strong with you ก็คือดิจิมอนจะแข็งแกร่ง ไปกับเรา เมื่อเราทำการออกกำลังกายดิจิมอนที่ได้รับการเลี้ยงดูจากเราออกกำลังกายร่วมกัน มันจะแข็งแกร่งตามเราไปด้วยนั่นเองครับ หลังจากที่ได้ออกรุ่นใหม่ๆมาเรื่อยๆจนล่าสุดนี่คือเป็น ดิจิไวซ์ V นะครับผมทางญี่ปุ่นก็ได้ทำการแยกลายออกมาอีกชุดหนึ่งเพื่อสำหรับเพิ่มกลุ่มลูกค้าอีกกลุ่มเข้ามา จนมันกลายเป็น Vital Brace Character ซึ่งมันจะไม่ใช่ดิจิมอนอีกต่อไป มันจะเป็น character ซึ่งมาพร้อมกับคำโปรยหน้าโฆษณาว่า Be Strong with Hero ซึ่งแปลตรงตัวคือแข็งแกร่งดังฮีโร่ของเรา ซึ่งฮีโร่ของที่สุดโด่งดังของญี่ปุ่นจะเป็นใครไม่ได้นอกจาก Ultraman และคาเมนไรเดอร์หรือมาสค์ไรเดอร์ครับผม
ออกมา 2 แบบด้วยกัน ลายแรกจะเป็นลาย UltramanTiga ลายที่ 2 จะเป็นลายมาสค์ไรเดอร์คูกะ และยังมีอีก 2 แบบที่เป็นสินค้าพรีเมียมบันไดนะครับ เป็นลายครบรอบ 55 ปี Ultraman และฉลองครบรอบ 50 ปีคาเมนไรเดอร์ครับ หน้าตากล่องที่ได้มาก็จะรูปร่างประมาณนี้ เราแกะออกมาดูข้างในก็จะเป็น พลาสติกห่ออย่างดี ฮะ และข้างใต้นี่เป็นคู่มือกับสายชาร์จนะครับ โดยด้านในจะมี Vital Brace 1 ชิ้นนะครับ กับ VBM Card Character Ultraman Tiga ที่แถมมาด้วยกันในกล่องนะครับผม เล็กๆบางๆ เหมือน Memory Card นะฮะ นอกจากนี้ยังมี Versus Memory Card นะครับผม ซึ่งเอาไว้สำหรับ โหลดข้อมูลตัวละครของเรานะครับผม เอาไว้ไปใส่กับเครื่องของเพื่อน เพื่อเอาตัวละครของเราไปสู้กับเพื่อนนะครับผม วัดความแข็งแกร่งกันนะฮะ ซึ่งผมจะยังไม่ขอดึงออกมานะ เพราะยังไม่ใช้ นะครับนี่คือรูปร่างหน้าตาหลังจากเอาออกจากกล่องมาแล้วนะครับผม กับเล็กกระทัดรัด ดีไซน์ ทันสมัยนะฮะ
นะครับหลังจากเราแกะกล่องเรียบร้อยนะครับผมนี่คือตัว VitalBracelet นะครับผม ทีนี้ ครับนี่เป็นเซ็นเซอร์สำหรับตรวจจับชีพจรแล้วนี่คือปุ่มเปิดนะครับผม เราเดินการเปิดดันเบาๆนะ เปิดปุ๊บ นี่คือตอนเปิดเครื่องนะครับ เป็นแบบนี้ ตั้งเวลาและวันที่ครับวันที่ผมได้มาก็คือประมาณนี้ฮะวันที่ ปี22นะฮะอันนี้ก็วันเดือนใช่ปะเอ่ยเดี๋ยว นี่ครับปี2022ใช่ อันนี้ผมไม่แน่ใจอ่ะเดี๋ยวต้องลองปรับดูก่อน มันคือวันหรือเดือนอันนี้คือเดือนโอเคโอ้โหเกือบแล้วไง อันนี้คือเดือนฮะ เดือนนะข้างในเป็นเดือนคือตามญี่ปุ่นนะครับผมเนื่องจากเป็นสินค้าของญี่ปุ่นดังนั้นก็คือมันจะเรียงกลับกันนะครับผมวันเดือนปีไทยเราเป็นวันเดือนปีใช่ไหมของญี่ปุ่นเป็นปีเดือนและวัน ดังนั้นเราต้อง อย่างนั้นจากการความสับสนนะครับผมข้างหน้าคืออันนี้คือเดือนนะฮะ ผมเป็นได้มาตอนเดือน2นี่คือเดือนกุมภาพันธ์ แล้ววันที่ผมได้วันที่5โอเค ตกลงไหมถูกไหม ถ้าถูกก็คือโอเคครับแต่ถ้าเราต้องการตั้งใหม่ก่อนนะฮะกด1ครั้งเพื่อเปลี่ยนมาหน้าNG not น่าจะผมเดาว่าอาจจะแปลว่า not again นะฮะโอเค อันนี้คือถูกต้องแล้วกดโอเคไป เวลาครับเวลาตอนนี้ผมได้ ตอนที่ผมได้คือตอนเช้าฮะ ได้มาตอนเช้าประมาณโอเคคือ9โมง ปึ๊บ9โมง เดี๋ยวผมขออนุญาตดูมือถือแป๊บนึงนะฮะ50 57 58ยังโอเค57อยู่ เวลาถูกต้องไหมโอเคครับ และถึงขั้นตอนตรงนี้นะครับผมคือเราต้องนำ Vital Character Card เนี่ยมาเสียบนะครับผมนำ VBM Card Ultraman Tiga มาใส่นะครับผมอ๋อ ใน channel หนึ่งเขาบอกผมไว้นะครับว่าไม่ควรจะเสียบ การ์ดเข้าไปตอนที่เครื่องยังปิดอยู่นะครับมันอาจจะทำให้ตัวการ์ดเสียหายได้นะฮะดังนั้นพยายามกดเปิดเอาไว้ก่อนนะครับผม แล้วก็อ๋อเดี๋ยวผมลืม นี่ ช่องเสียบมันอยู่ตรงนี้ครับซ้ายมือค่อยๆแงะออกมาปุ๊บ เหมือนช่อง USB เลย ครับทีนี้เราก็ต้องเสียบการ์ดเข้าไปครับผม อย่าเพิ่งปิดสิเพื่อน <laughs> ไอ้นี่ จึ๊บ รอมันโหลดสักครู่ครับ นะครับผมVital Card นะผม Vital Brace Memory Card ตัวเนี้ย มันสามารถใช้ได้เพียงแค่หนึ่งชิ้นต่อ1เครื่องเท่านั้นนะครับผมไม่สามารถแชร์ใช้ได้นะครับผมใครเอาไปให้เพื่อนยืมเสียบเนี่ยพังทันทีเลยนะครับผมงั้นไม่ควรทำนะฮะ ครับรอโหลดสักครู่ตอนนี้เรากำลังจะ นำแสงแห่งโบราณกาลเข้าสู่ Vital Brace นะครับผม รอโหลดสักแป๊บหนึ่ง ครับ complete ครับ access เรียบร้อย Vital Brace Factor Card Ultraman Tiga นะครับผม ทีนี้มันบอกให้เราเอา Memory Card ออกนะฮะ ค่อยๆถอดปึ๊บเรียบร้อยแล้วก็บอกว่าให้เราเซตใส่ที่มือตัวเองนะฮะ โอเคจับที่ประจรแล้วกำลังเปลี่ยนร่างครับผม ไอ้ยะ ไอ้ยะ เรียบร้อยครับผมแล้วตอนนี้แสงของทีก้าร่างแรกนะครับผมเราก็มันอยู่ในสภาพ <coughs> นี่คือร่างของเฟสแรกนะครับผม จะเป็นเพียงก้อนแสงธรรมดานะครับผมโอ้ เดี๋ยวไว้ค่อยตั้งใจใส่ทีหลังแล้วกันใส่ลำบาก ใส่มือเดียวโอเค เรามาดู ส่วนของฟังก์ชันอื่นๆนะครับก่อนอื่นผมเสียบ คืนที่ก่อนกันฝุ่นเข้านะฮะ เมนูมีอะไรบ้าง status ก็คือ สถานะต่างๆนะครับผมนี่คือเป็นพลังงานที่เราเอาทำการออกกำลังกายมาแล้วมารวมไว้ใน Vital Brace นะฮะ อย่างที่สองนี่คืออย่างที่หนึ่งอย่างที่สองคืออะไรอัตราเต้นหัวใจ สูงสุดตอนนี้ของผมคือ80นะครับ ข้างบนเป็นจำนวนที่ทำได้ข้างล่างเป็นจำนวนสูงสุดนะครับเหมือนพวกเก็บ score point นะฮะโอเค จำนวน9ครับ กดย้อนกลับปุ๊บ ข้อมูลคู่หูครับ partner นี่ครับวันแรกนะครับผมยังไม่มีข้อมูลวัน มันบอกว่าเราอยู่กี่วันตัวละครเราอยู่มากี่วันตอนนี้00วันเนื่องจากว่าเพิ่งวันแรกนะฮะผม00ก่อน นี่คือเฟสที่1เฟสที่1เป็นก้อนแสงนะครับผมมันในข้อมูล partner เนี่ยจะบันทึกการเจริญเติบโตของตัวละครเราเอาไว้นะครับว่าตั้งแต่เฟส1เป็นอะไรเฟส2เป็นอะไรเฟส3เป็นอะไรเปลี่ยนร่างเป็นยังไงบ้างนะครับผม CP HP AP ก็คือจำพวก ค่าพลังชีวิตแล้วก็ค่าพลังโจมตีที่เราทำมาได้ AP ก็คือพวกถ้วยทำมากี่เท่าไหร่ครับเปอร์เซ็นต์ Battle Win Battle Win นี่คือโอกาสที่เราจะสู้ชนะนะครับผมกี่เปอร์เซ็นต์นะครับผม trophy ถ้วยรางวัล ความสำเร็จนะครับผมยิ่งได้เยอะตัวละครเราจะเปลี่ยนเป็นร่างที่เราต้องการและอาจจะแข็งแกร่งขึ้นด้วยนะฮะ ผมว่า จากข้อมูลที่ได้ก็คือประมาณนี้นะฮะจะทำให้ ยิ่งได้ถ้วยเยอะ ก็ยิ่งเก่งขึ้นประมาณนี้แล้วกันสั้นๆครับ mission นะครับ mission เรายังเล่นไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าตัวละครเรายังอยู่ใน phase แรกนะครับผม mission พวกนี้คืออะไร mission ออกกำลังกายต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเริ่มต้นก็จะมีวิ่ง sit up ลุกนั่งนะครับผมเพื่อพัฒนาตัวละครของเรานะฮะ ซึ่งณตอนเนี้ยในเป็นร่างนี้อยู่ phase หนึ่งเนี่ยเราก็แค่ทำการทำอะไรก็ได้ไม่เรื่อยเปิดเก็บก้าวเดินเก็บค่าพลังให้มันพัฒนาร่างนะฮะ Stroke คืออะไร backup ตัวละครเนี่ยผมเราสามารถ backup ตัวละครไว้ใน VitalBracelet ได้1ตัวนะครับสำหรับเพิ่มตัวใส่ตัวละครตัวใหม่เข้ามาอะไรพวกเนี้ยนะฮะการข้อมูลหายนะแต่ถ้าเกิดเราต้องการที่เก็บมากกว่านี้เก็บหลายๆตัวเนี่ยเราต้องใช้แอปร่วมนะฮะ ต้องใช้แอปในการเข้าช่วยซึ่งผมจะเอามาอธิบายต่อในคลิปถัดไป อันนี้คือจะเกี่ยวข้องกับการใช้แอปมือถือนะฮะ Connect คืออะไร Connect คือ อันนี้เป็นการใช้แอปย้ายเข้าไปในมือถือนะครับผมซึ่งผมก็อย่างที่บอกผมไว้พูดคราวหลังนะฮะ นี่ผมยังไม่แน่ใจนะโอเค Beta Partner Mission Store Connect System ตั้งค่าครับ ตั้งค่าถ้าเราต้องการแก้ไขตั้งค่าตั้งต้นที่เราตั้งผิดไปเนี่ยนี่ครับนี่เลย แก้ไขเวลาใช่ไหม อันนี้เปลี่ยน background นะครับผมแสงเสียงเรามาดูที่เวลาก่อนถ้าเราตั้งผิดเราก็มาตั้งในนี้ใหม่ได้นะครับ อันนี้ผมตั้งไว้ถูกแล้วดังนั้นก็ไม่ต้องตั้งใหม่ background มีให้เลือก4แบบนะครับผมก็คือ3แบบแรกในเครื่องสีฟ้าสีเขียวสีส้มแล้วก็ตัวที่4ที่ได้มาจากที่เราเสียบ memory card แล้วโหลดข้อมูลมาให้ background ของอันนี้เฉพาะได้ครับ เนี่ย สวย แสงครับผมค่าแสง ตอนนี้มันตั้งไว้ให้ที่3แล้วครับผม เรา ตั้งเปลี่ยนมีความสว่าง1ก็สวย1ก็โอเค2ก็โอเค3ปกติ ผมว่าผมตั้งไว้สัก2แล้วกันไม่มืดไปไม่สว่างไปนะผมแสบตาโอเค โอเคไหมเรียบร้อยเสียงนะครับ เสียงไม่สามารถปรับขึ้นเพิ่มหรือว่าลดได้นะครับมีแค่ให้เปิดหรือปิดเท่านั้นนะฮะ อันนี้คืออะไร reset นี่คือ reset เครื่องครับผมถ้าเกิดแบบว่าเราต้องการตั้งค่าเราต้องการล้างข้อมูลทั้งหมดเลยนี่คือก็คือจะ reset ทุกอย่างนะฮะ reset ลบข้อมูลทิ้งหมดเลย นะ ซึ่งผมไม่จำเป็นต้องทำเพราะว่าผมมีตัวละครอยู่ตัวเดียวโอเคนะฮะ ตอนนี้เวลาเที่ยงเดี๋ยวผมว่าจะไปหาข้าวกินด้วยโอเค ตอนนี้ ร่างเฟสแรกเป็นเพียงแสงนะครับผมเรายังทำอะไรกับมันไม่ได้พาไปสู้ยังไม่ได้ครับผม เราต้องรอให้มันเจริญเติบโต ซะก่อนนะครับผมให้มันกลายร่างนะฮะ โอเค เวลาเราไม่ได้เล่นนะครับแล้วเพื่อประหยัดพลังงานนะครับเราปิดเครื่องไปก็ได้ นะฮะโอเคปิดเครื่องไปแล้วสมมติเราเปิดเครื่องล่ะ เปิดเครื่องปุ๊บ ทำไมกลับมาตั้งเวลาใหม่ล่ะ <laughs> ต้องตั้งเวลาใหม่ฮะตั้งวันเดือนปีใหม่ แล้วข้อมูลหายตัวละครอ้าวแซดเลยอ้าว อันนี้ผมไม่มั่นใจว่ามันจะเกี่ยวเนื่องจากว่าเราต้องพัฒนาร่างอ้างแรกซะก่อนหรือเปล่าถึงจะบันทึกอะไรไว้ให้แต่ก็โดยรวมก็มีประมาณเท่านี้ครับ นะครับล่าสุดหลังจากผมไปเดินมาแป๊บหนึ่งเนี่ยเดินวนไปในบ้านเนี่ยฮะดูทีก้าตอนนี้ก็แสงก็กลายเป็นรูปปั้นทีก้าแล้วนะครับผมพัฒนาร่างอ้างขึ้นมาแล้วนะฮะนี่คือร่างเฟส2นะครับ เมื่อเข้าสู่เฟส3แล้วเนี่ยถึงจะสามารถทำภารกิจประจำวันเพื่อเพิ่มพลังงานทำให้มันแข็งแกร่งขึ้นได้นะฮะผม
การดูแลรักษานะครับผมเอาพวกผ้าเช็ดกระจกหรือผ้าเช็ดจอมือถือนะครับ เช็ดรอยพวกนี้นะครับไม่จำเป็นต้องใช้น้ำยานะฮะแล้วก็อีกเรื่องนึงที่ควรระวังนะครับผมอย่าให้มันโดนน้ำนะครับมันพังแน่ๆ
สำหรับคนที่สนใจนะครับสามารถหาซื้อได้จากร้านตัวแทนจัดจำหน่ายอย่าง Dream Toy นะครับผมหรือจะสั่งผ่านร้าน Toy Forever ก็ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ หากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดผมก็ขออภัยและคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผิดพลาดตรงไหนอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้และก็แชร์ให้คนมาดูกันเยอะๆด้วยนะครับขอบคุณมากครับ